เสียงเครื่องยนต์เรือหางยาวดังกระหึ่มปลุกตลาดน้ำยามเช้าริมคลองแสนแสบให้ตื่นจากนิทรามาลี และหญิงสาววัย38 ปี ผิวคล้ำเข้มจากแดดและไอครัว เงยหน้าจากเคียงหมูกลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นหอมของข้าวแกง ที่เริ่มตั้งหม้อคละคลุ้งไปทั่วบริเวณรอยแผลเป็นเล็กเด่นเหนือคิ้วซ้ายของเธอ กระโตยามขมวดคิ้ว คิดถึงรายการเธอ จ่ายตลาดวันนี้ เสียงเจียวจ้าวของบรรดาพ่อค้าแม่ขายเสียงผู้คนต่อรองราคา และเสียงเด็กเล็กวิ่งเล่นเป็นดนตรีประกอบชีวิตประจำวันของเธอ มาตั้งแต่จำความได้ชีวิตของมะลีผูกพันอยู่กับตลาดแห่งนี้ เธอเกิดและโตในชุมชนแออัด หลังตลาดพ่อแม่จากไปตั้งแต่ยังเด็กทิ้งให้เธอต้องดิ้นรนหาเลี้ยงตัวเอง และเดชน้องชายคนเดียวที่อายุห่างกันเกือบ 20 ปี ทุกยี อาจเหงื่อแรงงานของเธอหล่อหลอมเป็นค่าเล่าเรียนค่าอาหารและความหวังที่จะเห็นเดชได้ดี มีอนาคตที่สดใสกว่าเธอ พี่ลีวันนี้มีคนชมว่าแกงเขียวหวานพี่อร่อยที่สุดในตลาดเลยนะ เสียงเจื้อยแจ้วของป้าสมรแม่ค้าขายผักข้างร้านดังขึ้นมะลีเพียงแค่ยิ้มบางหา ก็ทำสุดฝีมือทุกวันและเปล่า เธอกล่าวตอบก่อนจะก้มหน้าก้มตาเตรียมของขายต่อคำชมเล็กเทกน้อย เหล่านี้เป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจให้เธอมีแรงสู้ต่อไปในแต่ละวัน วันนี้เป็นวันที่พิเศษกว่าทุกวัน เดชน้องชายของเธอกำลังจะจบปวส ช่างยนต์ และได้รับคัดเลือกให้ไปฝึกงานกับอู่ซ่อมรถชื่อดังแห่งใจกลางกรุงเทพ มะลิดีใจจนน้ำตาซึมความเหนื่อยยากทั้งหมดที่ผ่านมา ดูเหมือนจะคุ้มค่าขึ้นมาทันที เธอตั้งใจไว้แล้วว่าจะพาเดชไปซื้อชุดทำงานใหม่แต่ และเครื่องมือช่างดีสักชุด เป็นของขวัญ แม้จะต้องควักเงินเก็บก้อนสุดท้ายออกมาก็ตาม บ่ายวันนั้น หลังจากปิดร้านข้าวแกงเร็วกว่าปกติมะลิ และเดชก็มุ่งหน้าสู่ห้างสรรพสินค้าหรูใจกลางเมืองแสงไฟสว่างจ้า และความโอ้อาของสถานที่ทำให้มะลิรู้สึกประหม่าเล็กน้อย เสื้อผ้ามอซอที่เธอสวมใส่ดูจะแปลกแยกจากผู้คนที่เดินขวักไขว่ไปมา เธอกระชับรถเข็นจ่ายตลาดสองล้อเก่าที่ลากติดมือมาด้วย เพราะตั้งใจว่าจะแวะซื้อของที่ตลาดใหญ่ใกล้ๆนี้ ออนกลับรถเข็นคันนี้เป็นเหมือนแขนขาของเธอ ใช้ขนของไปขายทุกวันแม้จะเก่าคร่ำคร่า แต่มันก็คือเครื่องมือทำมาหากินที่ซื่อสัตย์ พี่ลีผมอยากได้ชุดช่างสีน้ำเงินเข้มตัวนั้น เดชชี้ไปยังชุดทำงานที่แขวนโชว์อยู่ในร้านเสื้อผ้าแบรนด์ดัง มะลิพยักหน้า ไปลองดูสิ ถ้าชอบก็เอาเลย เธอยิ้มให้น้องชายขณะที่เดชหายเข้าไปในห้องลองเสื้อมะลิ ก็ยืนรออยู่หน้าร้าน เอนหลังพิงรถเข็นเก่าของเธอ ยังลืมตัวช่างยนต์ และได้รับคัดเลือกให้ไปฝึกงานกับอู่ซ่อมรถชื่อดังแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพ มะลิดีจนน้ำตาซึมความเหนื่อยยากทั้งหมดที่ผ่านมา ดูเหมือนจะคุ้มค่าขึ้นมาทันที เธอตั้งใจเลยแล้วว่าจะพาเดชไปซื้อชุดทำงานใหม่ๆและเครื่องมือช่างดีสักชุดเป็นของขวัญแม้จะต้องควักเงินเก็บก้อนสุดท้ายออกมาก็ตาม บ่ายวันนั้น หลังจากปิดร้านข้าวแกงเร็วกว่าปกติ มะลิและเดชก็มุ่งหน้าสู่ห้างสรรพสินค้ารวยกลางเมือง แสงไฟสว่างจ้า และความโอ่อ่าของสถานที่ทำให้มะลิรู้สึกประหม่าเล็กน้อยเสื้อผ้ามอซอที่เธอสวมใส่ดูจะแปลกแยกจากผู้คนที่เดินขวักไขว่ไปมา เธอกระชำบทเข็นใจตลาดสองล้อเก่าเหลาที่ลากติดมือมาด้วยเพราะตั้งใจว่าจะแวะซื้อของที่ตลาดใหญ่ใกล้ๆนี้ก่อน กลับรถเข็นคันนี้เป็นเหมือนแขนขาของเธอ ใช้ขนของไปขายทุกวัน แม้จะเก่าคร่ำคร่า แต่มันก็คือเครื่องมือทำมาหากินที่ซื่อสัตย์ พี่ลีผมอยากได้ชุดช่างสีน้ำเงินเข้มตัวนั้น เดชชี้ไปยังชุดทำงานที่แขวนโชว์อยู่ในร้านเสื้อผ้าแบรนด์ดังมะลิพยักหน้า ไปลองดูสิ ทันใดนั้นเสียงห้าวราวและแข่งก้าวก็ดังขึ้นข้างหู นี่เธอมาทำอะไรกะกะอยู่ตรงนี้ รู้ไหมว่ามันเสียทัศนียภาพของห้างเขามะลิสะดุ้งหันไปมอง เห็นชายร่างท้วมผิวขาวกว่าเธออย่างเห็นได้ชัด สวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีฟ้าอ่อนกับกางเกงสแลกสีดำ แม้จะไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบ แต่ท่าทางวางอำนาจและแว่นกันแดดสีชาที่สวมอยู่ ก็บ่งบอกถึงความเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ หมวดวิรัช ชื่อที่ปักอยู่บนอกเสื้อ ยืนยันความคิดของเธอ เออ ฉันมารอน้องชายค่ะ พอดีเขาเข้าไปลองเสื้ออยู่มะลิตอบอย่างสุภาพ พยายามข่มความไม่พอใจที่ถูกต่อว่าอย่างไร้เหตุผล รอน้องชาย แล้วไอ้รถเข็นเก่านี่มันอะไร คนมาขายของในนี้หรือไง หมวดวิลัชกวาดตามองรถเข็นของมะลิด้วยสายตาดูแคลน คนอย่างพวกแกนี่มันจริง ๆ เลยนะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง คิดว่าที่นี่เป็นตลาดสดริมคลองหรือไง คำพูดนั้นแทงใจดำมะลิอย่างจัง รอยแผลเป็นเหนือคิ้วเธอกระตุกถี่ขึ้น ฉันไม่ได้มาขายของค่ะ นี่มันรถเข็นส่วนตัวของฉัน ฉันก็แค่มะลิพยายามอธิบายแต่หมวดวิรัชไม่สนใจฟัง ส่วนตัวไม่ส่วนตัวไม่รู้ละ แต่ตอนนี้มันเกะกะขวางคนอื่นเขา และที่สำคัญฉันสงสัยว่าในรถนั้นมีของผิดกฎหมายหรือเปล่าท่าทางลุกลิกติ้งแบบนี้น่าสงสัย หมวดวิรัชกล่าวพลางก้าวเข้ามาประชิดตัวมะลิมากขึ้น เดชออกมาจากร้านพอดีเห็นเหตุการณ์ก็รีบเข้ามา มีอะไรกันครับพี่ นี่พี่สาวผมเอง อ๋อ มาแล้วเหรอตัวต้นเรื่อง หมวดวิรัชหันไปตวาดเดช พาพี่สาวแกกับไอ้รถเข็นเน่านี้ออกไปจากห้างเดี๋ยวนี้เลยนะ ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน เขาผลักอกเดชอย่างแรงจนเกือบเซความอดทนของมะลิขาดพึง คุณไม่มีสิทธิ์มาทำกับน้องชายฉันแบบนี้นะ เธอก้าวไปยืนขวางระหว่างหมวดวิรัชกับเดช แล้วก็ไม่มีสิทธิ์มาดูถูกคนอื่นแบบนี้ด้วย ถึงเราจะจน แต่เราก็มีศักดิ์ศรีความเป็นคนเหมือนกัน ปากดีนักนางพวกไพร่ หมวดวิรัชตวาดลั่น ดวงตาหลังแว่นสีชาฉายแววกรุ่นโกรธ อยากลองดีกับฉันใช่ไหม ได้ เขาหันไปพยักหน้าให้ตำรวจในเครื่องแบบสองนายที่ยืนคุมเชิงอยู่ไม่ไกล จับมัน ยึดไอ้รถเข็นนี่ไปด้วย สงสัยจะมีของโจรซ่อนอยู่ ตำรวจสองนายตรงเข้ามาจะจับตัวมะลิ เดชตกใจสุดขีด รีบควักโทรศัพท์มือถือขึ้นมาหมายจะถ่ายคลิป แต่หมวดวิรัชเห็นเข้าก็ตบมือถือของเดชกระเด็นไปไกล อวดดีนักนะไอเด็กเมื่อวานซืน เขาตะคอกใส่หน้าเดชก่อนจะสั่งให้ลูกน้องลากตัวมะลิและยึดรถเข็นของเธอไปท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมาย ที่มุงดูบางคนมองด้วยความสมเพช บางคนมองด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยเหลือ ชุดฝึกงานใหม่ของเดชและข้าวของอื่นๆ ที่มะลิเพิ่งซื้อมาถูกเทกระจาดลงพื้นอย่างไร้ค่า มะลิได้แต่ยืนมองด้วยความรู้สึกอับยศอดสูและสิ้นหวังน้ำตาคลอหน่วย แต่เธอกัดฟันแน่นไม่ยอมให้ไม่ไหลออกมาต่อหน้าคนใจดำเหล่านี้ ที่สถานีตำรวจจันทรบาลทุมวัน มะลิถูกพาตัวเข้าไปห้องสอบสวนที่อับทึบและน่าอึดอัดหมวดวิรัชนั่งไขว่ห้างอยู่บนเก้าอี้ฝั่งตรงข้าม มองเธอด้วยสายตาเยาะเย้ย เป็นไงล่ะ แม่คนเก่งปากดีนัก ไม่ใช่เหรอ ตอนนี้จะทำยังไง ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดมะลิตอบเสียงเรียบๆ พยายามควบคุมไม่ให้เสียงสั่น คุณไม่มีสิทธิ์มาจับฉันแบบนี้ ไม่มีสิทธิ์เหรอ หมวดวิรัชหัวเล่าหึ่น ฉันนี่แหละมีสิทธิ์เต็มที่เลย ผู้หญิงท่าทางน่าสงสัยอย่างแก ยืนทำลับล่อวัวอยู่หน้าห้าง ใครจะไปรู้ว่าวางแผนจะทำอะไรไม่ดีไม่งาม แล้วไหนจะไอ้รถเข็นนั่นอีก ข้างในมีแต่ขยะกับของเก่า ถ้าไม่ใช่พวกเก็บของเก่าขาย ก็คงเป็นพวกขโมยของมาซ่อนไว้ นั่นมันของที่ฉันซื้อมาเตรียมขายพรุ่งนี้ กับของที่ฉันซื้อให้น้องชายฉัน มะลิเทียง คุณค้นดูได้เลย ไม่มีอะไรผิดกฎหมายทั้งนั้น ฉันจะค้นหรือไม่ค้น มันก็เรื่องของฉัน หมวดวิรัชเคาะนิ้วกับโต๊ะแต่ตอนนี้แกต้องเซ็นชื่อในเอกสารนี่ซะดี เขายื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้เธอ มันเป็นบันทึกการจับกุมที่ระบุข้อกล่าวหาเลื่อนลอยหลายอย่าง ทั้งกีดขวางทางจราจร เป็นบุคคลน่าสงสัย และไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าพนักงาน ฉันไม่เซ็น ฉันไม่ได้ทำผิดอะไรทั้งนั้น มะลิยืนกราน ดื้อด้านนักนะ หมวดวิรัชลุกขึ้นยืน เดินเข้ามาใกล้จนมะลิได้กลิ่นบุหรี่จางๆจากตัวเขา ถ้าไม่เซ็นก็เตรียมตัวนอนในห้องขังคืนนี้ได้เลย แล้วของที่ยึดมาทั้งหมดก็ถือว่าเป็นของกลาง ไม่ได้คืนนะ จะบอกให้ เขาก้มลงกระซิบข้างหูมะลิ หรือถ้าอยากจะให้เรื่องมันจบง่ายๆก็ น่าจะรู้นะว่าต้องทำยังไง เขาแสยิ้มอย่างมีเล็ดไหนมะลิกำหมัดแน่น ความกดปะทุขึ้นในอกจนแทบระเบิด แต่เธอก็รู้ดีว่าตัวเองไม่มีทางสู้คนเหล่านี้ได้ ฉันไม่มีเงินให้คุณหรอก เธอกล่าวเสียงสั่น ฉันหาเช้ากินค่ำจะเอาเงินที่ไหนมาให้คุณ งั้นก็ช่วยไม่ได้ หมวดวิราชยักไหล่เตรียมตัวรับกรรมไปก็แล้วกัน เขาเดินกลับไปนั่งที่โต๊ะทำท่าเหมือนจะโทรศัพท์หาใครบางคนอ้อ ลืมบอกไปไอ้เด็กน้องชายแกนะ ถ้ามันยังปากมากไม่เลิก หรือคิดจะเอารูปเอาคลิปอะไรไปเผยแพร่แล้วก็ ระวังตัวไว้ให้ดีก็แล้วกัน ฉันรู้จักคนเยอะนะแถวคลองแสนแสบนะ คำคู่สุดท้ายนั้นทำให้หัวใจของมะลิตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเธอห่วงเดชมากกว่าตัวเองหลายเท่าหลายชั่วโมง ผ่านไปอย่างเชื่องช้า มะลิก็ถูกปล่อยตัวออกมา พร้อมกับเดชที่มารอรับด้วยสีหน้ากังวลของทุกอย่างที่ซื้อมา รวมทั้งรถเข็นคู่ใจถูกยึดทั้งหมด โดยไม่มีใบเสร็จหรือเอกสารใดๆทิ้งไว้ เพียงความขุ่นแค้นและรอยช้ำในใจของสองพี่น้อง คืนนั้นมะลินอนไม่หลับ คำพูดและสายตาดูถูกของหมวดวิรัชยังคงตามหลอกหลอนเธอ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เธอพยายามรักษามาทั้งชีวิต ถูกเหยียบย่ำจนไม่เหลือชิ้นดีวันรุ่งขึ้น มะลิไปเปิดร้านขายข้าวแกงตามปกติ แต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยความขุ่นมัว ลูกค้าประจำหลายคนสังเกตเห็นความผิดปกติ แต่เธอก็ได้แต่ฝืนยิ้มและบอกว่าไม่เป็นอะไร ป้าสมรพยายามซักไซ้จนมะลิทนไม่ไหว เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง ป้าสมรฟังจบก็ทุบแผงผักดังปังด้วยความโมโห ไอ้ตำรวจชั่ว ระวังตัวให้ดีก็แล้วกัน ฉันรู้จักคนเยอะนะแถวคลองแสนแสบนะ คำคู่สุดท้ายนั้นทำให้หัวใจของมะลิตกไปอยู่ที่ตาตุ่มเธอ ห่วงเดชมากกว่าตัวเองหลายเท่าหลายชั่วโมง ผ่านไปอย่างเชื่องช้าในที่สุดมะลิก็ถูกปล่อยตัวออกมา พร้อมกับเดชที่มารอรับด้วยสีหน้ากังวลของทุกอย่าง ที่ซื้อมารวมทั้งเข็นคู่ใจถูกยึดไว้ทั้งหมด โดยไม่มีใบเสร็จหรือเอกสารใดๆที่ทิ้งไว้ เพียงความขุ่นแค้นและรอยชารอยช้ำในใจใดของสองพี่น้อง คืนนั้นมะลินอนไม่หลับคำพูดและสายตาดูถูกของหมวดวิรัชยังคงตามหลอกหลอนเธอ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เธอพยายามรักษามาทั้งชีวิต ถูกเหยียบย่ำจนไม่เหลือชิ้นดี วันรุ่งขึ้นมันทำกับแกได้ยังไงวะ อีมะลิคนหากินสุจริตแท้ แล้วจะให้ฉันทำยังไงได้ล่ะป้า เรามันคนจนไม่มีเส้นมีสายเหมือนพวกมันหรอกมะลิพูดเสียงอ่อนล้า ไม่ได้ เรื่องนี้จะปล่อยให้มันเงียบไปเฉยๆไม่ได้นะมะลิ ป้าสมยืนกราน แกต้องสู้เพื่อตัวเองเพื่อไอเดชด้วย อย่างน้อยก็ต้องเอาของคืนมาให้ได้ ป้าสมนเคยเห็นเรื่องราวแบบนี้มานักต่อนักแล้ว ถ้าไม่สู้ก็มีแต่จะถูกข่มเหงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันรู้จักคนหนึ่ง เขาทำงานอยู่มูลนิธิอะไรสักอย่างนี่แหละ คอยช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกรังแก เดี๋ยวฉันจะลองติดต่อให้ คำพูดของป้าสมจุดประกายความหวังเล็กๆในใจของมะลิ เธอไม่รู้หรอกว่ามันจะได้ผลหรือไม่ แต่อย่างน้อยเธอก็ไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง บ่ายวันนั้น ป้าสมก็พามะลิและเดชไปที่สำนักงานเล็กๆของมูลนิธิพิทักษ์ธรรม ซึ่งตั้งอยู่ในตึกแถวเก่าไม่ไกลจากตลาดนัดที่นั่น พวกเขาได้พบกับคุณอาทรทนายความหนุ่มใหญ่ท่าทางใจดี และคุณเมธานักกิจกรรมสาวผู้มีแววตามุ่งมั่น ทั้งสองรับฟังเรื่องราวของมะลิด้วยความตั้งใจและเห็นอกเห็นใจคุณอาถามรายละเอียดของเหตุการณ์ทั้งหมด จดบันทึกทุกคำพูด และขอดูคลิปวิดีโอที่เดชถ่ายไว้ได้บางส่วน คลิปนี้ถึงจะไม่ชัดเจนทั้งหมด แต่ก็พอจะเห็นพฤติกรรมของหมวดวิรัชได้บ้าง คุณอาทกล่าว ปัญหาคือเราไม่มีพยานบุคคลอื่นเลยใช่ไหมครับมะลิส่ายหน้า ตอนนั้นคนมุงดูเยอะแยะค่ะ แต่พอตำรวจมาเขาก็สลายตัวกันหมด คงไม่มีใครกล้ามายุ่ง เข้าใจครับ คุณอาทรันพยักหน้า เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยในสังคมเรา คนที่มีอำนาจมักจะใช้อำนาจใจทางที่กับคนที่ด้อยกว่า แต่เราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างคะทนายมะลิถามด้วยความหวัง เบื้องต้นเราจะทำหนังสือร้องเรียนไปยังผู้บังคับบัญชาของหมวดวิรัช และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อให้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง คุณอาจอธิบาย พร้อมกันนั้น เราอาจจะต้องลองหาพยานเพิ่มเติม หรือหลักฐานอื่นๆที่จะมัดตัวหมวดวิรัชให้แน่นหนาขึ้น ส่วนเรื่องคลิปนี้ผมคิดว่ายังไม่ควรเผยแพร่ในวงกว้างตอนนี้ เพราะอาจจะทำให้เสียรูปคดีและหมวดวิรัชอาจจะไหวตัวทัน คุณเมซาวเสริมขึ้น แต่ถ้าการร้องเรียนตามระบบมันช้าหรือถูกเพิกเฉย เราอาจจะต้องพิจารณาใช้ช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ หรือติดต่อสื่อมวลชนที่ไว้ใจได้ เพื่อสร้างแรงกดดันจากภายนอกค่ะ แต่ต้องทำอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะมันอาจจะเป็นดาบสองคมได้ มะลิและเดชรู้สึกมีความหวังขึ้นมาบ้าง แม้จะรู้ว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล และเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังอีกต่อไปแล้ว มูลนิธิพิทักษ์ธรรมรับปากจะช่วยเหลือพวกเขาอย่างเต็มที่ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆหลายวัน ผ่านไปหนังสือร้องเรียนถูกส่งไปยังหน่วยงานต่างๆ ตามที่คุณอาทรแจ้งไว้ แต่ทุกอย่างก็เงียบสงัด ราวกับเป่าสากไม่มีสัญญาณตอบรับใดกลับมา มะลิเริ่มรู้สึกท้อแท้ สงสัยจะไม่มีประโยชน์หรอกค่ะ ทนายพวกเขาคงไม่สนใจเรื่องของคนจนอย่างเรา เธอบอกกับคุณอาทรในการพบกันครั้งต่อมา อย่าเพิ่งหมดหวังครับ คุณมะลิ คุณอาทรให้กำลังใจ กระบวนการมันอาจจะช้าหน่อย แต่ต้องอดทน ระหว่างนี้ผมจะพยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับหมวดวิรัชเพิ่มเติม เผื่อว่าจะมีใครเคยถูกเขากระทำแบบนี้มาก่อน ในขณะเดียวกัน เดชก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เขาพยายามพูดคุยกับเพื่อนที่เรียนช่างยนต์ด้วยกัน และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง เพื่อนคนหนึ่งของเดช ชื่อกล้านึกขึ้นได้ว่า พ่อของตนเองเคยเปิดอู่ซ่อมรถเล็กอยู่แถวที่หมวดวิรัชเคยประจำการอยู่ และเคยบ่นให้ฟังบ่อยกัน ว่าถูกตำรวจคนหนึ่งชื่อคล้ายคล้ายหมวดวิรัช คอยมารีดไถเงินเป็นประจำ กล้าอาสาจะลองไปพูดคุยกับพ่อของเขาดู ไม่กี่วันต่อมา กล้าก็กลับมาพร้อมข่าวดี พ่อของเขายืนยันว่าตำรวจที่มารีดไถเงินเป็นประจำคือหมวดวิรัชคนเดียวกัน และยังมีพ่อค้าแม่ค้ารายย่อยอีกหลายคนที่เคยถูกหมวดวิรัชข่มขู่และเรียกรับผลประโยชน์ พ่อของก้ายินดีที่จะให้ข้อมูล แต่ไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตน เพราะกลัวจะถูกกลั่นแกล้ง คุณอาจเห็นว่าเป็นโอกาสดี ถึงแม้เขาจะไม่กล้าเป็นพยานอย่างเป็นทางการ แต่ข้อมูลเหล่านี้ก็มีประโยชน์มากครับ มันแสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมที่ส่อไปในทางทุจริตของหมวดวิลัชอย่างต่อเนื่อง คุณเมซ่าเสนอขึ้น บางทีเราอาจจะต้องลองใช้ไม้เด็ดแล้วนะคะ ถ้าเรื่องนี้เงียบเกินไป ดิฉันคิดว่าเราควรจะลองปล่อยคลิปบางส่วน พร้อมกับข้อมูลพฤติกรรมเก่าของหมวดวิลัช โดยไม่ระบุแหล่งที่มาของข้อมูล ให้กับนักข่าวที่เราพอจะไว้ใจได้ หรือเพจข่าวสืบสอบสวนในโซเชียลมีเดียดูไหมคะ อาจจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการตรวจสอบอย่างจริงจังมากขึ้น หลังจากปรึกษาหารือกันอย่างรอบคอบ มะลิตัดสินใจทำตามข้อเสนอของคุณเมซ่า เธอรู้ว่ามันเสี่ยง แต่เธอก็ไม่อยากจะรอคอยอย่างไร้จุดหมายอีกต่อไปแล้ว คุณเมซ่าช่วยติดต่อกับเพจข่าวสืบสวนชื่อดังเพจหนึ่ง ซึ่งมีผู้ติดตามจำนวนมาก และเคยเปิดโปงเรื่องราวการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐมาแล้วหลายครั้ง คลิปวิดีโอสั้นๆที่เดชถ่ายไว้ได้ในวันเกิดเหตุ พร้อมกับข้อมูลพฤติกรรมการรีดไถในอดีตของหมวดวิลัชที่ไม่เปิดเผยชื่อผู้ให้ข้อมูล ถูกนำเสนอผ่านเพจข่าวนั้นในคืนวันศุกร์เพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังจากเผยแพร่เรื่องราวก็กลายเป็นไวรัล มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างเผ็ดร้อน หลายคนประณามการกระทำของหมวดวิลัชและเรียกร้องให้มีการตรวจสอบอย่างจริงจัง บางคนถึงกับจำได้ว่าเคยเห็นหรือเคยประสบเหตุการณ์คล้ายกัน จากตำรวจนายนี้ เช้าวันจันทร์ แรงกดดันจากโลกออนไลน์ส่งผลสะเทือนถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างรวดเร็ว โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวรับปากว่าจะมีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเร่งด่วน และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ผู้บังคับบัญชาโดยตรงของหมวดวิรัชถูกเรียกตัวไปชี้แจง และมีคำสั่งให้หมวดวิรัชเข้ามาช่วยราชการที่ส่วนกลางระหว่างการสอบสวน ซึ่งในทางปฏิบัติก็คือการย้ายออกจากพื้นที่ เพื่อลดกระแสต่อต้านคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง ถูกตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการมาลิเดชและคุณอาจถูกเชิญให้ไปให้การ พวกเขาเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี คุณอาจซักซ้อมคำให้การกับมาลิดและเดชหลายครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่เต้นหรือสับสนเมื่อถูกซักฟอกในห้องสอบสวนที่เย็นเฉียบมาลีเผชิญหน้าคณะกรรมการซึ่งประกอบด้วยนายตำรวจระดับสูงหลายนายอากาศ เต็มด้วยความตึงเครียด เธอเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและชัดเจน แม้ว่าบางครั้งจะถูกซักไซ้ด้วยคำถามที่พยายามจะจับผิด หรือทำให้เธอเสียรูปคดี แต่เธอก็ยืนยันในความจริงทุกประการ คลิปวิดีโอของเดชถูกเปิดขึ้นในห้องสอบสวน แม้ภาพจะไม่ชัดเจนนัก แต่มันก็แสดงให้เห็นถึงท่าทีคุกคามและคำพูดที่ไม่เหมาะสมของหมวดวิรัชได้อย่างชัดเจน หมวดวิรัชเองก็ถูกเรียกมาให้การเช่นกัน เขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอ้าง เป็นการปฏิบัติหน้าที่ตามปกติ และมาลีกับเดชต่างหากที่เป็นฝ่ายโยยูและไม่ให้ความร่วมมือ เขายังพยายามอ้างว่าคลิปวิดีโอถูกตัดต่อ และไม่ได้แสดงภาพรวมของเหตุการณ์ทั้งหมด แต่เมื่อถูกคณะกรรมการซักถามอย่างหนัก ถึงพฤติกรรมในอดีตที่ถูกร้องเรียนเรื่องการรีดไถหมวดวิรัช ก็เริ่มมีอาการอึกอัก และตอบคำถามวกวน การสอบสวนกินเวลาหลายสัปดาห์ในระหว่างนั้น ทีมงานของมูลนิธิพิทักษ์ธรรมและนักข่าวอิสระ ก็พยายามขุดคุยหาหลักฐานเพิ่มเติม พวกเขาพบพยานอีกหลายปากที่เคยถูกหมวดวิรัชข่มขู่และรีดไถแต่ส่วนใหญ่ก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยตัวตนอย่างเป็นทางการ มีเพียงไม่กี่คนที่ยอมให้ข้อมูลโดยไม่ประสงค์ออกนามในที่สุด ผลการสอบสวนก็ออกมา คณะกรรมการมีมติว่าหมวดวิรัชมีความผิดจริง ในข้อหาใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น และประพฤติตนไม่เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ราชการ แม้ข้อหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันจะยังไม่สามารถสรุปได้อย่างชัดเจน เนื่องจากขาดพยานหลักฐานที่หนักแน่น พอที่จะเอาผิดทางอาญาได้ แต่โทษทางวินัยก็หนุนอักหนาพอสมควร หมวดวิรัชถูกสั่งลงโทษทางวินัยอย่างร้ายแรง โดยให้ย้ายไปประจำการในสถานีตำรวจเล็กในพื้นที่ห่างไกลทางภาคอีสานเป็นเวลา2 ปี และให้งดบำเหน็จความชอบเป็นเวลา1 ปี นอกจากนี้เขายังต้องคืนทรัพย์สินทั้งหมดที่ยึดไปจากมะลีและต้องทำหนังสือขอโทษมะลีอย่างเป็นทางการ แม้ว่าในทางปฏิบัติหนังสือขอโทษนั้นจะเต็มไปด้วยข้อความ ที่พยายามจะแก้ต่างให้ตัวเองมากกว่าการยอมรับผิดอย่างแท้จริงก็ตามสำหรับมะลีแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะไม่ใช่ชัยชนะที่สมบูรณ์แบบอย่างที่เธอคาดหวังไว้ในตอนแรก หมวดวิรัชยังคงเป็นตำรวจไม่ได้ถูกไล่ออกหรือติดคุก แต่เธอก็รู้สึกว่าอย่างน้อย เธอก็ได้รับความเป็นธรรมกลับคืนมาบ้างแล้ว ศักดิ์ศรีของเธอที่เคยถูกเหยียบย่ำได้รับการเยียวยา และที่สำคัญที่สุดคือ เธอได้แสดงให้เห็นแล้วว่า แม้แต่คนตัวเล็กแยก อย่างเธอก็สามารถลุกขึ้นสู้กับความยุติธรรมได้ ข่าวเรื่องของมะลิและหมวดวิลัชกลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง มีทั้งคนที่ชื่นชมในความกล้าหาญของเธอ และคนที่วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจอย่างเผ็ดร้อน เรื่องราวของเธอเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการใช้อำนาจในทางที่ผิด และความเหลื่อมล้ำที่ยังฝังรากลึกอยู่ ในสังคมไทยชีวิตของมะลิที่ตลาดริมคลองแสนแสบกลับมาดำเนินต่อไปตามปกติ เธอยังคงตื่นแต่เช้ามืดไปขายข้าวแกงเหมือนเดิม แต่แววตาของเธอเปลี่ยนไป มันมีความมุ่งมั่น ความเข้าใจโลก และความเข้มแข็งที่เพิ่มมากขึ้น ผู้ในตลาดมองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป มีทั้งความชื่นชม ความเกรงใจ และความอยากรู้อยากเห็น ป้าสมยังคงเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดี คอยพูดคุยและให้กำลังใจเธอเสมอ ส่วนเดชก็ตั้งใจเรียนและฝึกงานอย่างเต็มที่ เขาภูมิใจในตัวพี่สาวของเขามาก และสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอผิดหวังเย็นวันหนึ่ง ขณะที่มะลิกำลังเก็บร้านเธอ เงยหน้ามองไปยังตึกสูงระฟ้าใจกลางเมือง ที่ส่องแสงสว่างที่แสงไฟเหล่านั้น เคยทำให้เธอรู้สึกต่ำต้อย และแปลกแยก แต่วันนี้ เธอมองมันด้วยความรู้สึกที่ต่างออกไป เธอยังคงเป็นมะลิคนเดิม แม่ค้าข้าวแกงผิวคล้ำจากริมคลองแสนแสบ แต่เธอไม่ใช่คนเดิมที่ยอมก้มหัวให้กับความยุติธรรมอีกต่อไปแล้ว การต่อสู้ของเธออาจจะเป็นเพียงจุดเล็กๆในภาพใหญ่ของสังคม แต่เธอก็หวังว่ามันจะเป็นประกายไฟดวงหนึ่ง ที่จะช่วยจุดแสงสว่างแห่งความหวัง และความยุติธรรมให้ลุกโชนขึ้นในหัวใจของผู้คนอีกมากมายที่กำลังเผชิญชะตากรรมเดียวกัน